ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน ห้า คู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยสำหรับทางด้านของบอลลีกนะครับคู่แรกนะครับบุนเดสลีกาของเยอรมนีเป็นทางด้านของมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์กนะครับการโชว์ซีอาร์อิตาลีสองคู่นะครับคู่แรกเที่ยงคืนครึ่งครับซัสเซาโล่เปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่านะครับตีสองสี่สิบห้าเป็นเจนัวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวโรนานะครับทางด้านของลาลิกาสเปนมีหนึ่งคู่แอตเลติก บิลเบาเปิดบ้านรับการเยือนของเซลต้า บีโก้นะครับแล้วก็ไปกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสหัวตารางลุ้นกันนะครับมันทีเดียวมงปีเย่ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนีชนะครับที่เป็นจ่าฝูงณขณะนี้นะครับทั้งหมดห้าคู่ครับวันนี้สนุกแน่นอนครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนนะครับรวมถึงทางด้านของเซียนๆทั้งหลายนะครับที่สนใจเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเรานะครับก็สามารถยังเข้ามาได้อยู่นะครับยังไม่เต็มนะครับเหลืออีกเพียงไม่กี่ท่านเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของ วี พี ทีเด็ดของเราก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้นะครับที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมสนุกสนานครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับรีบๆสมัครกันเข้ามาหน่อยนะครับใกล้เต็มแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของมึนเช่นกลัดบัคครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์กในบุนเดสลีกาของเยอรมนีคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของกันบักกันบักชนะไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกัน สองสอง มาสองนัดแล้วนะครับเจอกันสิบนัดเนี่ยมึนเช่นกลัดบัคชนะไปสามครับเสมอกันถึงห้านัดนะครับแล้วก็ทางด้านของโวล์ฟสบวร์กชนะได้สองนัดที่โวล์ฟสบวร์กชนะเนี่ยย้อนไปไกลหน่อยครับปี สองพันสิบเก้า ครับแฮนดิแคปที่เปิดมาสิบนัดหลังเจอกันมาเนี่ยมึนเช่นกลัดบัคทำเงินไปห้านัดครับเจ้ากันไปหนึ่งนัดโวล์ฟสบวร์กทำเงินไปสี่นัดนะครับสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสามครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกครับในแต่ละนัดนะครับมีเสมอกันแค่ศูนย์ศูนย์นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือยิงกันทุกนัดนะครับทางด้านของมึนเช่นกลัดบัคผลงานนัดล่าสุดไปเยือนไฟบวกเอาตัวรอดไปได้ครับเสมอไปสามประตูต่อสามก่อนหน้านั้นชนะไฮเดนไฮม์ สามหนึ่ง ชนะไฮเดนไฮม์ในบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็ สองหนึ่ง ไปเยือนโคโลนแพ้ สามหนึ่ง นะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังครับชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ ห้า แฮนดิแคปเปิดไป สิบเจ็ด นัดทำเงินไป เจ็ด ครับเจ้าไป สอง แพ้ไป แปด นะครับก็ยังดูดีสูสีพอทำเงินได้อยู่นะครับสำหรับการบักสถิติสกอร์สูงเนี่ยถึง สิบเจ็ด นัดจาก ยี่สิบ นัดนะครับสกอร์ต่ำสามนัดเท่านั้นเองนะครับหกนัด เจ็ด นัดที่ผ่านมาเนี่ยสูงทั้งนั้นนะครับไม่ต่ำกว่าสามลูกนะครับมาดูทางด้านของโวล์ฟสบวร์กบ้างครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเวเดอร์เบรเมนไปสองประตูต่อสองครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกได้ในบ้านนะครับบอลถ้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์บอลลีกยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับไปเยือนเอาส์บวกแพ้นะครับ สามสอง แพ้เลเวอร์คาบ้านครับ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเยือนสตุตการ์ดแพ้ สามหนึ่ง ครับที่เล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับก็ ถือว่าเก็บแต้มสำคัญได้นะครับสามแต้มนะครับทีมอันดับบนกว่าโวล์ฟสบวร์กยังกินไม่ได้นะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังนะครับชนะแปดเสมอสามแพ้เก้าแฮนดิแคปเปิดไปสิบเจ็ดนัดทำเงินไปเจ็ดครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปเก้าสกอร์สูงสิบสองครับสกอร์ต่ำแปดนะครับตารางคะแนนนะครับโวล์ฟสบวร์กอยู่อันดับเก้าครับแข่งไปสิบนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงได้สิบห้าเสียสิบหกมีสิบสามคะแนนมึนเช่นกันบักอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งไปสิบนัดเช่นกันชนะสองเสมอสี่แพ้สี่ยิงได้สิบเก้าเสียยี่สิบสามมีสิบคะแนนตามหลังโวล์ฟสบวร์กอยู่สามคะแนนเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของมึนเช่นกันบักครับเปิดต่อมาที่ราคาปอปอนะครับน้ำเต็มทางด้านของโวล์ฟสบวร์กอยู่ที่น้ำขาวนะครับราคาน่ารักน่าลุ้นทีเดียวสกอร์สูงสามลูกควบสามลูกครึ่งเลยนะครับคู่นี้เนี่ยสกอร์สูงยังไม่แนะนำนะครับค่อนข้างที่จะทันกันพอสมควรนะครับแฮนดิแคปที่เปิดมาครับเหล่าร้อยหลามองว่าทางด้านของมึนเช่นกันบักครับยังมีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะได้แต่คู่นี้น่าจะจบเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเหล่าร้อยหลาให้รองที่วกบวกครับราคาปอปอครับน้ำขาวๆของหมูมาข้างหนึ่งก็ยังดีครับไปกันที่อิตาลีกันต่อนะครับการโชว์ซีอาอิตาลีคู่แรกครับซัสซูโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่านะครับคู่นี้ไกลๆเนี่ยก็บ้านใครบ้านมันนะครับเวลาเจอกันนะครับเจอกันมาสี่นัดหลังในลีกนะครับและทางด้านของการโชว์ซีอาร์เนี่ยก็เป็นทางด้านของซัสซูโรครับชนะได้มากกว่าแต่นัดล่าสุดครับซาแลนิตาน่าชนะได้ในบ้านนะครับสามประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นซัสซูโรชนะได้ในบ้านเช่นกันนะครับถึง ห้าศูนย์ เลยทีเดียวเสมอกันก็สองประตูต่อสอง สามนัดหลังเนี่ยสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับสิบนัดหลังที่เจอกันครับซัสซูโรชนะไปหกครับเสมอไปสองซาแลนิตาน่าชนะไปสองนัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไปสิบนัดซัสซูโรทำเงินไปหกครับซาแลนิตาน่าทำเงินไปสี่สกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับผลงานกันบ้างครับซัสโรช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับยังไม่มีชัยชนะให้เห็นนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับโตริโน่ไปครับสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเล่นกับสเปเซียในบอลถ้วยเนี่ยก็หืดจับนะครับมาได้ลูกจุดโทษนะครับมาชนะลูกจุดโทษเฉือนเอาชนะไปได้นะครับมาชนะกันที่จุดโทษเลยทีเดียวต่อเวลาก็ยังเสมอนะครับเสมอกับโบโลญญานะครับแพ้ลาซิโอแล้วก็ไปเยือนเลเช่ก็ยังเสมออยู่นะครับแพ้ให้กับมอนซาด้วยสถิติยี่สิบนัดครับชนะหกเสมอห้าแพ้เก้าแฮนดี้แคปเปิดไปสิบเจ็ดนัดทำเงินไปสี่เจ้าไปสามแพ้ไปสิบสกอร์สูงสิบสกอร์ต่ำสิบนะครับทางด้านของซาแลนิตาน่าบ้างนะครับผลงานในบ้านก็ยังดูดีอยู่นะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้นาโปลีนะครับในบ้านเนี่ย สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะซามโดเรียนะครับ สี่ศูนย์ ในบ้านไปเยือนเจนัวแพ้นะครับเสมอกายารีแพ้มอนซ่านะครับโดนถล่มไปเยอะพอสมควรนะครับทางด้านของซาแลนิตาน่าในช่วงหลังฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับสถิติยี่สิบนัดครับชนะหกเสมอหกแพ้แปดครับแฮนดิแคปเปิดไปสิบเก้านัดทำเงินไปหกครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปสิบสองสกอร์สูงสิบสกอร์ต่ำสิบนะครับตารางคะแนนครับซัสโรอยู่อันดับที่สิบห้าครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอสองแพ้หกยิงได้สิบสี่เสียสิบเก้ามีสิบเอ็ดคะแนนครับซาแลนิตาน่าจมบ๊วยอยู่นะครับยังไม่ชนะใครเสมอสี่แพ้ไปเจ็ดครับยิงได้หกเสียไปยี่ ยี่สิบสอง มี สี่ คะแนนเท่านั้นนะครับสำหรับซาแลนิตาน่าค่อนข้างที่จะลุ้นยากทีเดียวในฤดูกาลนี้นะครับคู่นี้ครับราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของซัสโซโลครับเปิดต่อมาสวยน้ำสวยด้วยนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเกือบลบสิบ ศูนย์จุดแปดแปด สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามน้ำขาวครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของซัสโซโลในบ้านครับไม่น่าจะแพ้นะครับในนัดนี้เนี่ยทางด้านของซาแลนิตาน่าช่วงหลังไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับขายผู้เล่นออกไปเยอะมากนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าเจ้าบ้านซัสโซโลมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะได้นะครับก็ขอหูอีกสักข้างหนึ่งให้ต่อไปที่ซัสโซโลครับราคาครึ่งควบลูกน้ำสวยๆที่ ศูนย์จุดแปดแปด ครับอีกหนึ่งคู่ในกันโชซีอาอิตาลีนะครับเจนัวกับเวโรนาครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของเวโรนาเวโรนาชนะไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของเจนัวสองนัดติดนะครับ สามสาม แล้วก็ สองสอง นะครับเจอกันมาทั้งหมดสิบนัดเจนัวชนะไปสี่ครับเสมอสี่แพ้แค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับเวโรนาชนะได้แค่สองนัดแฮนดิแคปเปิดไปสิบนัดครับเจนัวทำเงินไปห้าครับเจ้าไปสองเวโรนาทำเงินไปสามนัดนะครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้าเวลาเจอกันนะครับผลงานของเจนัวก่อนนะครับนัดล่าสุดไปเยือนกายารีแพ้ไป สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเสมอเรเจน่าครับในบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เอาชนะจุดโทษชนะไปได้นะครับชนะในช่วงต่อเวลานะครับมายิงในช่วงต่อเวลาก็เฉือนเอาชนะไปได้นะครับในบอลลีกเนี่ยเกมในบ้านก็ยังดูดีอยู่นะครับอาจจะมีแพ้เห็นก็แพ้กับทีมใหญ่แต่นัดล่าสุดครับเอาชนะซาแลนิตาน่าไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สถิติยี่สิบนัดครับชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้แปดแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปหกเจ้าไปสามแพ้ไปสิบเอ็ดครับสกอร์สูงสิบสกอร์ต่ำสิบนะครับทางด้านของเวโรน่าบ้างครับอยู่ในช่วงอาการร่อแร่เลยครับช่วงนี้ย่ำแย่เหลือเกินนะครับแพ้มาหลายนัดติดนะครับห้านัดติดแล้วนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับมอนซ่าคาบ้านครับ หนึ่งสาม ก่อนหน้านั้นไปเยือนโบโลญญาแพ้ สองศูนย์ แพ้ยูเว่ หนึ่งศูนย์ แพ้นาโปลี สามหนึ่ง ครับแพ้โฟซิโนเน่สองประตูต่อหนึ่งสถิติยี่สิบนัดครับชนะห้าเสมอสามแพ้สิบสองครับแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปเก้าแพ้ไปสิบเอ็ดสกอร์สูงสิบสองสกอร์ต่ำแปดนะครับตารางคะแนนทางด้านของเจนัวอยู่อันดับที่สิบสี่ครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอสองแพ้หกมีสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับทางด้านของซัสซูโลนะครับเวโรนาอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้หกยิงได้สิบเอ็ดเสียยี่สิบสองมีเก้าคะแนนตามหลังเจนัวอยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นถ้านัดนี้เวโรนาพลิกชนะเนี่ยขยับขึ้นไกลเลยนะครับราคาคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจนัวครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งลูกน้ำเต็มขาดขาดสวยๆเลยนะครับสกอร์สูงสองลูกเต็มนะครับน้ำขาวคู่นี้แฮนดิแคปยังมองว่าสกอร์ต่ำนะครับแต่เหล่าร้อยหลาเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะมีประตูกันไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับแทงสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยก็ดีนะครับแฮนดิแคปไม่เยอะมากนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทางด้านของเจนัวเล่นในบ้านนะครับดุดันอยู่แล้วนะครับนัดนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับแฮนดิแคปเปิดมาสักขนาดนี้สำหรับสามแต้มของเจนัวเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่เจนัวครับราคาครึ่งลูกน้ำเต็มๆสวยๆครับ ข้ามกันไปที่ลาลิก้าของสเปนกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของแอตเลติกบิลเบาครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบีโก้นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของบิลเบาบิลเบาชนะไป สองหนึ่ง ครับกินแฮนดิแคปมาได้ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเซลตาบีโก้ในบ้านก็ชนะได้ครับ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยสลับกันไปสลับกันมานะครับแฮนดิแคปเจอกันมาสิบนัดเนี่ยแอตเลติกบิลเบาทำเงินไปสี่นัดครับเจ้าไปหนึ่งทางด้านของเซลตาบีโก้ทำเงินได้มากกว่านะครับทำเงินได้ห้านัดนะครับแต่สถิติเจอกันสิบนัดหลังเนี่ยเท่ากันอยู่นะครับบิลเบาชนะไปสี่เสมอกันสองเซลตาบีโก้ชนะไปสี่นัดนะครับผลงานกันบ้างครับแอตเลติกบิลเบานัดล่าสุดนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับไปเยือนบียาร์เรอัลชนะได้ สามสอง ก่อนหน้านั้นบอลถ้วยก็เอาชนะได้ครับสองประตูต่อหนึ่งใน บ้านนะครับบอลลีกเนี่ยเสมอกับบาเลนเซียมาล่าสุดนะครับสองประตูต่อสองที่ชนะล่าสุดในบ้านก็ชนะอัลเมเรียนะครับสามประตูต่อศูนย์ทีมดับล่างกว่าทางด้านของบิลเบาก็เก็บกินมาได้เรื่อยเลยครับสถิติยี่สิบนัดหลังครับชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้ห้าแฮนดิแคปเปิดไปสิบเก้านัดทำเงินไปแปดครับแพ้ไปสิบเอ็ดสกอร์สูงเก้าสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนะครับทางด้านของเซลตาบิโก้บ้างครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับในลีกเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดเสมอเซบีย่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในบอลถ้วยเนี่ยเอาตัวรอดไปได้ครับเอาชนะไปได้ถึง สี่ศูนย์ เกมเยือนนัดล่าสุดนะครับไปเยือนคิโรนาแพ้ไป หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเองนะครับในบ้านก็แพ้แอตติแอตเลติโกมาดริดนะครับ สามศูนย์ แล้วก็โดนใบแดงกันเพียบเลยครับสำหรับเซลตาบีโก้นะครับในช่วงหลังนี้นัดล่าสุดก็โดนใบแดงไปครับนัดนี้ก็โดนแบนไปนะครับสถิติยี่สิบนัดหลังครับชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้เก้าแฮนดิแคปเปิดไปสิบเก้านัดทำเงินไปเจ็ดเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปสิบเอ็ดสกอร์สูงเก้าครับสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนะครับตารางคะแนนครับทางด้านของแอตเลติกบิลเบามีลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าหลังจากที่ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแข่งไปสิบสองนัดชนะไปหกเสมอสามแพ้สามยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียสิบสี่ครับมียี่สิบเอ็ดคะแนนทางด้านของเซลตาบิโก้ครับยังจมอยู่ท้ายตารางนะครับไม่พ้นโซนอันตรายอยู่อันดับที่สิบแปดครับแข่งไปสิบสองชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้เจ็ดยิงได้สิบเอ็ดเสียยี่สิบครับมีเจ็ดคะแนนเท่านั้นเองนะครับถ้านัดนี้เก็บสามแต้มได้นี่ก็ขยับขึ้นมาเทียบกับคาดิสแหละครับทางด้านของเซลตาบิโก้นะครับน่าจะยากหน่อยคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของแอตเลติกบิลเบาครับเปิดต่อมาอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำเต็มด้วยนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งน้ำขาวคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของบิลเบาครับมีโอกาสที่เก็บสามแต้มครับต่อมาเยอะพอสมควรก็เนื่องจากอันดับในตารางค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับแล้วก็บิลเบาเก็บแต้มได้มากกว่าเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าแอตเลติกบิลเบาในบ้านมีโอกาสที่เก็บสามแต้มได้ค่อนข้างที่จะสดใสนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่แอตเลติกบิลเบาครับราคาหนึ่งลูกเต็มน้ำเต็มๆสวยๆหรือใครจะเลือกที่ครึ่งควบลูกน้ำบวกสิบก็ยังสวยอยู่ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของมงปิเย่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของนีชนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมานัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องครับนีชชนะไป หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเองครับก่อนหน้านั้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของนีชนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับครับ สามสอง แล้วก็ หกหนึ่ง เลยในบ้านของนีชด้วยนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของนีชครับชนะไปได้สามประตูต่อสองสุดมันทีเดียวครับเวลาเจอกันในลีกนะครับคู่นี้สถิติเจอกันมาสิบนัดมงปิเย่ชนะไปสี่ครับเสมอไปหนึ่งนัดนีชชนะไปห้านัดครับแฮนดิแคปเปิดไปสิบนัดก็คนละครึ่งนะครับมงปีเย่ทำเงินได้ห้านีชทำเงินได้ห้าครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านัดล่าสุดสกอร์ต่ำนะครับแต่เป็นอุ่นเครื่องแต่ในลีกนัดล่าสุดสองนัดด้วยนะครับเป็นสกอร์สูงทั้งคู่ทางด้านของมงปีเย่นะครับสถิติเกมเยือนยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่เกมในบ้านยังพออุ่นใจไว้ได้นะครับล่าสุดก็เก็บชัยชนะในบ้านเหนือตูลูสมาได้สามประตูต่อศูนย์เกมล่าสุดไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแพ้ไป สามศูนย์ สถิติยี่สิบนัดหลังครับชนะเจ็ดเสมอหกแพ้เจ็ดนะครับแฮนดิแคปเปิดไปสิบแปดนัดทำเงินไปเจ็ดเจ้าไปสองแพ้ไปเก้าครับสกอร์สูงสิบสี่สกอร์ต่ำหกนะครับมาดูทางด้านของนีชบ้างนะครับหลังจากขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงเนี่ยฟอร์มดีทะลุจอเลยนะครับนัดล่าสุดเอาชนะแรนไปได้ สองศูนย์ แต่ก็มีโทษแบนอยู่นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเกลอมองฟุตชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับชนะมาร์เซย์ หนึ่งศูนย์ ชนะเม็ด หนึ่งศูนย์ อย่างละเม็ดเท่านั้นเองนะครับทางด้านของนีชสถิติยี่สิบนัดหลังครับชนะถึงสิบนัดครับเสมอไปหกแพ้ไปสี่สกอร์สูงเนี่ยห้าครับสกอร์ต่ำถึงสิบห้ายิงเม็ดหยุดแล้วครับทางด้านของนีชนะครับแฮนดิแคปเปิดไปสิบเก้านัดทำเงินไปสิบครับเจ้าไปสองแพ้ไปเจ็ดนะครับมาดูตารางคะแนนกันบ้างครับนีชอยู่จ่าฝูงนะครับนำเป็นจ่าฝูงคะแนนเนี่ยเหนือกว่าปารีสแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสี่ครับยังไม่แพ้ใครยิงได้สิบสามเสียสิบสี่ครับปารีสตามมาหนึ่งแต้มครับโมนาโกตามมาสองแต้มทางด้านของมงปิเย่ครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่ท้ายตารางสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องครับสิบนัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอสามครับแพ้ไปสี่นะครับยิงได้สิบห้าเสียสิบสี่มีสิบเอ็ดคะแนนโดนหักไปหนึ่งแต้มนะครับโดนโทษหักไปนะครับสำหรับทางด้านของมงปีเย่ราคาที่เปิดมาครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของนีชนะครับต่อไม่ขาดครับอยู่ที่ปอปอน้ำขาวเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำขาวคู่นี้น่าจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับนีชเนี่ยเป็นเม็ดหยุดนะครับหรือไม่งั้นวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือไม่นะครับพี่ๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับในช่องคอมเมนต์ของเรานะครับสำหรับราคานี้เหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านของนีชนะครับถ้าตามฟอร์มเนี่ยน่าจะเก็บสามแต้มได้แต่ราคาแฮนดิแคปมันไม่เอื้ออำนวยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะยั้งยั้งมือไว้หน่อยนะครับสำหรับคู่นี้แต่ก็ยังเชื่อว่านีชครับน่าจะเอาชนะไปได้ให้ต่อที่นีชครับราคาปอปอครับน้ำขาวๆสวยๆครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ห้าคู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับมึนเช่นกันบักกับโวบวกนะครับคู่นี้ยังไว้ใจ โวบวกอยู่นะครับรองไปที่โวบวกน่าจะเหนียวได้นะครับทางด้านของกันโชเซียอิตาลีสองคู่ครับซัสซูโลกับซาแลนิตาน่าครับเจอบวยแบบนี้มันต้องสามแต้มครับจิ้มไปที่ซัสซูโลครับเจนัวกับเวโรนาคู่นี้ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านเจนัวครับต่อขาดต่อสวยน้ำสวยแบบนี้ครับให้ต่อที่เจนัวครับราคาครึ่งลูกนะครับลาลิก้าของสเปนแอตติบิลเบากับเซลต้า บีโก้นะครับเป็นทางด้านของบิลเบาเนี่ยเปิดต่อมาที่หนึ่งลูกเต็มนะครับทุ่นๆเลยนะครับเหนือกว่าค่อนข้างที่จะเยอะครับเซลต้า บีโก้ช่วงหลังถึงแม้ว่าเบนิเตสเนี่ยจะหมายมั่นปั้นมือปั้นพยายามปั้นนะครับแต่ก็ขุดไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าบิลเบาน่าเก็บสามแต้มได้ลุ้นกันที่เม็ดสองครับให้ต่อที่แอตติบิลเบาครับในคู่นี้ครับคู่สุดท้ายครับมงปิเย่กับนีชนะครับคู่นี้นีชจ่าฝูงยังไม่แพ้ใครแต่แฮนดิแคปมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่านีชน่าจะเก็บสามแต้มได้ลุ้นแฮนดิแคปกันอีกทีนึงนะครับมองราคากันอีกทีหนึ่งก่อนเตะนะครับคู่นี้ยังให้ต่อที่นีสนะครับราคาปอปอครับครบจบเรียบร้อยห้าคู่ครับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของเราเหล่าร้อยหลานะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจแล้วก็อยากที่จะเข้าร่วมนะครับทีเด็ด วี พี ของเราก็ยังมีพื้นที่อยู่ยังมีพื้นที่ว่างพอที่จะรับได้อยู่นะครับแอดเข้ามาได้ที่ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆเซียนๆทั้งหลายนะครับก็สามารถมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับอยากให้ดูคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองส่งมากันได้นะครับใน ไลน์ แอดของเราครับ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ